ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการท่องโลกไบเบิลซีรีส์พิเศษเจาะลึกพระธรรมวิวรณ์ทาง BibleStep นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อในเนื้อหาที่เข้มข้นมากๆเลยค่ะ ก่อนจะไปบทที่ 5 เราทบทวนกันนิดนึงนะคะ ตอนที่แล้วเนี่ยบทที่ 4 คือภาพนิมิตที่ยอห์นเห็น หลังจากเหตุการณ์ที่เชื่อกันว่าการรับคริสตจักรขึ้นไปหรือ Rapture
ครับผม ท่านก็เห็นประตูสวรรค์เปิด ได้ยินเสียงเรียกเหมือนแตร แล้วก็ได้เห็นภาพพระที่นั่งอันน่าเกรงขามของพระเจ้า
ใช่ค่ะ บรรยากาศตอนนั้นคือเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์สง่าราศี แล้วก็มีสิ่งมีชีวิต 4 ตนกับผู้อาวุโส 24 ท่าน ที่เราคุยกันว่าน่าจะเป็นตัวแทนผู้เชื่อที่ได้รับเกียรติกำลังนมัสการพระเจ้าในฐานะพระผู้สร้าง ผู้ทรงสมควรจริง ๆ ค่ะ
ครับ
เอาล่ะค่ะ จากภาพการนมัสการพระผู้สร้างในบทที่ 4 ตอนนี้เราเข้าสู่บทที่ 5 ยอห์นยังอยู่ที่เดิมนะคะ หน้าพระที่นั่งบนสวรรค์ แต่คราวนี้มีอะไรใหม่ที่ดึงความสนใจท่านเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จุดสนใจหลักของบทนี้เลยคือสิ่งที่ยอห์นเห็นในพระหัตถ์ขวาของพระเจ้าผู้ประทับบนพระที่นั่งครับ นั่นคือหนังสือม้วนหนึ่งม้วน
หนังสือม้วน ฟังดูมีความหมายนะคะ มันคืออะไรคะสำคัญยังไงเอ่ย
โอ้สำคัญมากครับ หนังสือม้วนนี้เนี่ยเปรียบได้กับโฉนดที่ดินของโลกเลยทีเดียวครับ
โฉนดที่ดินของโลกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองโลกใบนี้ ซึ่งสิทธินั้นเนี่ยมนุษยชาติเราเสียไปตั้งแต่ตอนที่อาดัม ล้มลงในความบาปนะครับ
โอ้ค่ะ ที่ทำให้โลกตกอยู่ภายใต้อำนาจของความเสื่อมเสีย การครอบงำที่ไม่ถูกต้อง
ใช่ครับ พระคัมภีร์ในโรมบทที่ 8 ก็พูดถึงเรื่องนี้ ว่าสรรพสิ่งกำลังรอคอยการไถ่ให้พ้นจากความอนิจจัง จากความเสื่อมสลาย
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าโลกกำลังรอการไถ่ถอนคืนมา สู่การครอบครองที่ถูกต้อง ซึ่งอันนี้ก็เชื่อมโยงกับแผนการไถ่ของพระเจ้าใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การไถ่ที่พระคัมภีร์พูดถึงเนี่ยมันมี 3 มิติสำคัญสำคัญนะครับ คือการไถ่บาปฝ่ายวิญญาณ ที่ทำให้ผู้เชื่อเราได้บังเกิดใหม่ มีชีวิตนิรันดร์อันนี้เราได้แล้ว
ค่ะ
การไถ่ร่างกาย คือการที่ผู้เชื่อจะได้รับกายใหม่ตอนที่พระเยซูเสด็จกลับมารับหรือ rapture ที่เราคุยกันไป
อือหือ
และสุดท้ายคือการไถ่โลกหรือ Earth Redemption ให้โลกกลับคืนสู่สภาพที่สมบูรณ์ตามพระประสงค์ดั้งเดิม ซึ่งหนังสือม้วนนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญของการไถ่โลกในมิติสุดท้ายนี้เอง
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากค่ะ แต่ว่าหนังสือม้วนนี้ไม่ได้เปิดอยู่ง่ายๆ ใช่ไหมคะ เห็นบอกว่ามีตราประทับอยู่ด้วย
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ตราเดียวนะครับ แต่มีถึง 7 ดวง ประทับไว้แน่นหนาเลย ตราพวกนี้แหละครับ คือสิ่งที่ต้องถูกแกะออกทีละดวงทีละดวง เพื่อเปิดเผยและดำเนินตามแผนการที่อยู่ในม้วนหนังสือนั้น ที่เราเรียกว่าช่วงกลียุค หรือ tribulation period
7 ปีเลยเหรอคะ มีเหตุผลอะไรเบื้องหลังไหมคะ
มีเหตุผลสำคัญครับ อย่างแรกเลยคือเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าประทานโอกาสพิเศษให้กับชนชาติอิสราเอล ซึ่งเป็นชนชาติแห่งพันธสัญญา ได้กลับใจ ได้หันมามองหาพระเมสสิยาที่แท้จริงของพวกเขานะครับ
อ๋อ เหมือนให้เวลาพวกเขากลับใจ
ครับ ใน2เปโตรก็บอกว่าพระเจ้าทรงอดทนรอ ไม่ประสงค์ให้ใครพินาศ แล้วก็เหตุผลที่2คือ กระบวนการ 7 ปีนี้มันเป็นกระบวนการที่ยุติธรรม ในการพิพากษา ขับไล่ แล้วก็ทำลายอำนาจของซาตานและสมุนของมัน ที่ยึดครองโลกอยู่อย่างไม่ถูกต้องนะครับ เป็นขั้นเป็นตอนไม่ใช่ทำลายล้างพรวดเดียว แต่เป็นการทวงคืนสิทธิ์อย่างชอบธรรม
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่ระดับจักรวาลจริง ๆ นะคะ การเปิดม้วนหนังสือนี้คือการเริ่มต้นกระบวนการทวงคืนโลกอย่างเป็นทางการเลยทีเดียว และคำถามสำคัญก็คือ ใครล่ะคะที่จะสามารถเปิดม้วนหนังสือนี้ได้ ใครคือผู้ที่สมควร
นั่นแหละครับ คือคำถามที่ก้องไปทั่วสวรรค์เลย ยอห์นบันทึกว่ามีทูตสวรรค์องค์หนึ่งที่แข็งแรงมากๆนะครับ ป่าวประกาศเสียงดังเลยว่า ใครเป็นผู้ที่สมควร worthy หรือ axios ในภาษากรีก จะแกะตราและคลี่หนังสือม้วนนี้ออก
คำว่าสมควรหรือ worthy ที่ว่านี้มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่ คู่ควรหรือมีเกียรติทั่วไปใช่ไหมคะ เหมือนต้องมีคุณสมบัติพิเศษมากๆ
ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะครับ คำว่า axios เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเกียรติยศนะครับ แต่หมายถึงผู้ที่มีคุณสมบัติ หรือมีราคา มีน้ำหนักพอที่จะนำมาซึ่งความสมดุลได้ คือสามารถชำระหนี้ที่ค้างคาอยู่ได้ พูดง่ายๆ คือต้องเป็นผู้ไถ่หรือ redeemer ตามหลักการที่พระเจ้าวางไว้ในพันธสัญญาเดิมเลยครับ ต้องสามารถไถ่คืนสิ่งที่สูญเสียไปได้
แล้วผลการป่าวประกาศหาผู้ที่สมควรเป็นยังไงบ้างคะ มีใครตอบรับไหม
ไม่มีเลยครับ นี่คือจุดที่แบบน่าสิ้นหวังมาก ยอห์นบอกว่าไม่มีใครเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในสวรรค์ บนแผ่นดินโลก หรือใต้พื้นแผ่นดินโลก ไม่มีใครเลยสมควรพอที่จะรับม้วนหนังสือแล้วก็แกะตราออกได้
โอ้ ตรงนี้เองใช่ไหมคะที่ทำให้ยอนร้องไห้เสียใจอย่างหนักเลย มันสะท้อนว่าเรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ นะคะ
แน่นอนครับ การร้องไห้ของยอห์นนี่ไม่ใช่แค่เสียใจส่วนตัวนะครับ แต่มันคือความตระหนักถึงผลกระทบที่ใหญ่หลวงมากๆ ถ้าไม่มีใครแกะตราได้ ก็หมายความว่าแผนการไถ่โลกก็จะหยุดชะงักไปเลย โลกก็จะยังคงอยู่ภายใต้คำสาปแช่งต่อไป ความหวังในการฟื้นฟูทั้งหมดก็จะหมดสิ้นไป คือมันเป็นภาพที่สิ้นหวังจริง ๆ ครับ
ความรู้สึกคงจะหนักอึ้งมากๆเลยนะคะ ตอนนั้นคงจะแบบใจสลายเลย แต่แล้วก็มีความหวังปรากฏขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่ามกลางความสิ้นหวังนั่นเอง ผู้อาวุโสท่านหนึ่งใน 24 ท่านก็เข้ามาปลอบโยนยอนครับ บอกว่า อย่าร้องไห้เลย นี่เนี่ยสิงโตแห่งเผ่ายูดาห์ผู้เป็นรากเหง้าของดาวิด พระองค์ทรงมีชัยชนะแล้ว สามารถแกะตราทั้ง 7 และคลี่หนังสือม้วนนั้นออกได้
สิงโตแห่งเผ่ายูดาห์กับรากเหง้าของดาวิดฟังดูคุ้นๆนะคะ เหมือนเป็นฉายาของพระเมสสิยาในพันธสัญญาเดิมเลย
ถูกต้องครับ ทั้งสองชื่อนี้ชี้ไปที่พระเยซูคริสต์องค์เดียวกัน สิงโตแห่งเผ่ายูดาห์ก็มาจากคำพยากรณ์ในปฐมกาลที่ยาโคบอวยพรยูดาห์ว่าผู้ปกครองหรือกษัตริย์เนี่ยจะมาจากเผ่านี้ สิงโตก็เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจความเป็นกษัตริย์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนรากเหง้าของดาวิดก็มาจากคำพยากรณ์ในอิสยาห์ที่พูดถึงหน่อที่จะมาจากเจสซี คือบิดาของดาวิดหมายถึงผู้สืบทอดบัลลังก์ดาวิดอย่างชอบธรรมครับ
แล้วอะไรคือเหตุผลที่ทำให้พระองค์สมควรในขณะที่คนอื่นไม่สมควรเลยล่ะคะ
คำตอบอยู่ในคำว่า พระองค์ทรงมีชัยชนะแล้ว ชัยชนะนี้คืออะไร ก็คือชัยชนะเหนือความบาป และชัยชนะเหนือความตายผ่านการสิ้นพระชนบนไม้กางเขน และการฟื้นคืนพระชนของพระองค์นั่นเองครับ
อ๋อ การเสียสละและการฟื้นคืนพระชนนี่เอง
ใช่ครับ การเสียสละและการฟื้นคืนพระชนนี้แหละ ที่ทำให้พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่มีคุณสมบัติครบถ้วน เป็นผู้ไถ่ที่มีราคาจ่าย และทรงมีสิทธิ์โดยชอบธรรม ที่จะรับม้วนหนังสือและแกะตรานั้นได้ครับ
พอได้ยินว่าเป็นสิงโตผู้มีชัยชนะ ยอนคงจะคาดหวังภาพกษัตริย์ที่ดูทรงพลังน่าเกรงขาม แต่สิ่งที่ท่านเห็นจริงๆกลับเป็นภาพที่ น่าประหลาดใจมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นภาพที่ทรงพลังมาก ๆ และเป็นหัวใจสำคัญที่สุดภาพหนึ่งในพระธรรมวิวรณ์เลยก็ว่าได้ ยอห์นบอกว่าเขาไม่ได้เห็นสิงโตนะครับ แต่ข้าพเจ้าเห็นพระเมสสโปดก ลูกแกะ ทรงยืนอยู่ เหมือนดังถูกปลงพระชนแล้ว
ลูกแกะเหรอคะ
ลูกแกะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่จะเป็นสิงโตคำราม กลับเป็นลูกแกะตัวเล็ก ๆ ที่มีรอยเหมือนถูกเชือด แต่กลับยืนอยู่ไม่ได้นอนตาย
โอ้โห เป็นภาพที่ขัดแย้งกันอย่างสุดขั้วเลยนะคะ แต่ก็สื่อความหมายได้ลึกซึ้งมากๆ สิงโตคืออำนาจ แต่ลูกแกะคือการเสียสละ แต่ทั้งสองเป็นหนึ่งเดียวกันในพระเยซู
ถูกต้องครับ มันคือแก่นแท้ของพระองค์เลย พระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ 53 ก็พยากรณ์ถึงพระเมสสิยาที่จะเป็นเหมือนลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่า คือพระองค์ทรงเป็นทั้งกษัตริย์ผู้ทรงสิทธิอำนาจ สิงโต และขณะเดียวกันก็ทรงเป็นผู้รับใช้ที่ทนทุกข์ และพลีพระชนเพื่อเรา ลูกแกะครับ
แล้วลักษณะของพระเมษโปดกที่ยอนเห็นมีอะไรพิเศษอีกไหมคะ นอกจากร่องรอยการถูกปลงพระชน
มีสองลักษณะเด่นที่ยอห์นเน้นย้ำเลยครับ คือพระเมษโปดกองค์นั้นมี7เขาและมี7ตาครับ
เจ็ดเขาเจ็ดตา เลข7นี้ดูจะมีความหมายพิเศษนะคะ
ครับผม เลข 7 หมายถึงความสมบูรณ์ ส่วนเขาในพระคัมภีร์มักจะใช้เป็นสัญลักษณ์ของสิทธิอำนาจ หรือพละกำลังครับ
อ๋อค่ะ
ดังนั้น 7 เขาจึงหมายถึง พระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจและฤทธานุภาพอย่างสมบูรณ์ หรือที่เราเรียกว่า omnipotent ซึ่งเป็นพระลักษณะของพระเจ้า ตาก็เป็นสัญลักษณ์ของความรู้แจ้งเห็นจริง การหยั่งรู้ พอรวมกับเลข 7 ที่หมายถึงความสมบูรณ์ 7 ตาก็จึงหมายถึง พระองค์ทรงรอบรู้ทุกสิ่งอย่างสมบูรณ์ ไม่มีสิ่งใดซ่อนเร้นจากสายพระเนตรของพระองค์ได้เลย และพระคัมภีร์ยังให้คำอธิบายเพิ่มด้วยนะครับว่า ตาทั้ง7นี้คือพระวิญญาณทั้ง7ของพระเจ้าที่ทรงส่งออกไปทั่วแผ่นดินโลก
อ๋อ เชื่อมโยงกับภาพคบเพลิง7ดวงหน้าพระที่นั่งในบทที่ 4 ที่เราคุยกันไป ที่หมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์
ถูกต้องครับ เชื่อมโยงกันพอดีเลย เป็นภาพที่ประกาศความเป็นพระเจ้าของพระเยซูอย่างชัดเจนมาก ทั้งฤทธานุภาพสมบูรณ์ และความรอบรู้สมบูรณ์
ค่ะ
และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญที่สุดของบทนี้ครับ พระเมสสโปดกผู้มีลักษณะน่าทึ่งนี้ ก็เสด็จเข้าไปใกล้พระที่นั่ง แล้วก็รับม้วนหนังสือจากพระหัตถ์ขวาของพระเจ้าพระบิดาผู้ประทับบนพระที่นั่งนั้น
วินาทีที่พระเมสสโปดกรับม้วนหนังสือ มันคือสัญญาณของการเริ่มต้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการเลยครับ ของกระบวนการไถ่โลกคืน การรับมอบหมายอำนาจและสิทธิ์ในการดำเนินการตามแผนการที่ถูกปิดผนึกไว้ในม้วนหนังสือนั้น การกระทำนี้แหละครับ ที่จะเป็นการนำไปสู่การทำให้คำพยากรณ์ต่างๆ ในพระคัมภีร์สำเร็จ โดยเฉพาะเรื่องการยุติการล่วงละเมิด การกำจัดบาป และการนำความชอบธรรมนิรันดร์เข้ามา อย่างที่เคยพยากรณ์ไว้ในดาเนียลบทที่ 9 นั่นเองครับ
บรรยากาศในสวรรค์ตอนนั้นคงจะเปลี่ยนไปแบบ พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ จากความเงียบงัน สิ้นหวัง กลายเป็น
กลายเป็นเสียงแห่งการนมัสการครั้งยิ่งใหญ่ระลอกใหม่ ที่ปะทุขึ้นมาทันทีเลยครับ ทันทีที่พระเมสสโปดกรับม้วนหนังสือเนี่ยสิ่งมีชีวิตทั้ง 4 แล้วก็ผู้อาวุโส 24 ท่าน ก็ทรุดตัวลงนมัสการเฉพาะพระพักตร์พระเมสสโปดกทันทีเลย แต่ละท่านถือพิณเขาคู่หรือฮาร์ปซึ่งเป็นเครื่องดนตรีสำหรับสรรเสริญอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถือขันทองคำบรรจุเครื่องหอมด้วย
เครื่องหอมอันนี้หมายถึงอะไรคะ
พระคัมภีร์อธิบายไว้น่าสนใจมากครับว่า เครื่องหอมเหล่านี้คือคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งปวง
คำอธิษฐานของธรรมิกชน
หมายถึงคำอธิษฐานของผู้เชื่อตลอดทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับ ที่เฝ้ารอคอย แล้วก็ทูลขอให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ ให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลก ให้ความยุติธรรม ความชอบธรรมได้ครอบครอง
อ๋อคำอธิษฐานที่รอคอยวันแบบนี้
ใช่ครับ โดยเฉพาะคำอธิษฐานที่รอคอยการเสด็จมาของพระผู้ไถ่ผู้ที่จะมาแก้ไขทุกสิ่งที่มันผิดพลาดไป การที่พระเมสสโปดกมารับม้วนหนังสือในตอนนี้ ก็เปรียบเสมือนการตอบคำอธิษฐานเหล่านั้น ที่สะสมมานานแสนนาน เหมือนเครื่องหอมที่ส่งกลิ่นอันเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าครับ
เป็นภาพที่ให้กำลังใจมากๆเลยนะคะว่าคำอธิษฐานของผู้เชื่อเราไม่เคยสูญเปล่าเลยจริงๆแล้วพวกท่านก็นมัสการด้วยการร้องเพลงใช่ไหมคะเห็นว่าเป็นเพลงบทใหม่ด้วย
ถูกต้องครับ ผู้อาวุโสทั้ง 24 ท่าน ซึ่งเราเชื่อว่าเป็นตัวแทนของคริสตจักร หรือผู้เชื่อที่ได้รับการไถ่แล้วเนี่ย ก็เริ่มร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระเมสสโปดกเลย เนื้อหาของเพลงนี้สำคัญมากครับ สรุปหัวใจหลักของ
ข่าว
ประเสริฐและพันธกิจของพระองค์ไว้ครบถ้วนเลย แบ่งได้เป็น 3 ส่วนหลักๆ ครับ
น่าสนใจจังเลยค่ะมีเนื้อหาว่าอย่างไรบ้างคะ
ส่วนแรกเลยคือการประกาศรับรองความสมควรของพระเมสสโปดกอย่างชัดเจนครับ ว่าพระองค์ทรงสมควรที่จะรับม้วนหนังสือและแกะตราของหนังสือนั้น
ค่ะยืนยันความสมควร
ส่วนที่สองคือการให้เหตุผลว่าทำไมพระองค์ถึงสมควร นั่นคือเพราะพระองค์ทรงถูกปลงพระชนแล้ว และด้วยพระโลหิตของพระองค์นั้น พระองค์ทรงไถ่คนทุกเผ่า ทุกภาษา ทุกชนชาติ และทุกประชาชาติมาถวายพระเจ้า
การไถ่โดยพระโลหิตคือพื้นฐานความสมควร
ใช่ครับ การไถ่นี้ครอบคลุมทั่วโลกเลยนะครับ และส่วนที่ 3 คือการประกาศถึงผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับผู้เชื่อจากการไถ่นั้น พระองค์ทรงตั้งพวกเขาให้เป็นอาณาจักร และเป็นปุโรหิตของพระเจ้าของเรา และพวกเขาจะได้ครอบครองบนแผ่นดินโลก
โอ้โห เป็นเพลงที่ทรงพลังมากๆเลยนะคะ สรุปทั้งตัวตน การงาน และผลลัพธ์ของพระเยซูไว้หมดเลย ทั้งความสมควรของพระองค์ การไถ่บาปที่ไถ่คนจากทั่วโลกด้วยพระโลหิต และศักดิ์ศรีใหม่ที่ผู้เชื่อได้รับ คือการเป็นอาณาจักร เป็นปุโรหิต และจะได้ครอบครองร่วมกับพระองค์บนโลกนี้ในอนาคตด้วย
ใช่ครับ เป็นการประกาศชัยชนะ และประกาศคุณค่าของการเสียสละของพระเมสสโปดกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเลยครับ
แล้วการนมัสการจบลงแค่กลุ่มผู้อาวุโส 24 ท่านนี้ไหมคะ หรือว่ามันขยายวงกว้างออกไปอีก
โอ้ขยายวงกว้างใหญ่ไพศาลย้อนบอกว่าท่านได้ยินเสียงทูตสวรรค์จำนวนมหาศาลนับไม่ถ้วนเลย เป็นหมื่นเป็นแสน หรืออาจจะมากกว่านั้น ที่อยู่ล้อมรอบพระที่นั่ง ล้อมรอบสิ่งมีชีวิต และผู้อาวุโสอีกทีหนึ่ง
แล้วทูตสวรรค์ทำอะไรคะ
พวกเขาร่วมกันเปล่งเสียงดังสรรเสริญพระเมสสโปดกเหมือนกันครับ ร้องว่าพระเมสสโปดกผู้ทรงถูกปลงพระชนม์แล้วนั้น สมควรที่จะได้รับฤทธิเดชทรัพย์สมบัติ ปัญญา พละกำลัง เกียรติ พระสิริ และคำสดุดี เป็นการประกาศถึงพระลักษณะอันยิ่งใหญ่ของพระองค์
จากผู้อาวุโสสู่ทูตสวรรค์นับไม่ถ้วน ยังมีใครร่วมอีกไหมคะเนี่ย
ยังมีอีกครับ การนมัสการนี้ไปไกลถึงขั้นครอบคลุมทั่วทั้งจักรวาลเลยทีเดียว ยอห์นบอกว่าท่านได้ยินเสียงสรรพสิ่งที่ทรงสร้างทั้งหมด ในสวรรค์ บนแผ่นดินโลก ใต้พื้นแผ่นดินโลก หรือแม้แต่ในทะเล คือทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา ต่างร่วมกันร้องเพลงถวายพระพร เกียรติ พระสิริ และฤทธานุภาพแด่ สังเกตตรงนี้นะครับ แด่พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่ง คือพระเจ้าพระบิดา และแด่พระเมสสโปดก คือพระเยซูคริสต์พระบุตรตลอดไปเป็นนิจ
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ คือการนมัสการที่ถวายแด่ทั้งพระบิดาและพระเมสสโปดกอย่างเท่าเทียมกันเลย แสดงถึงสถานะความเป็นพระเจ้าที่เท่าเทียมกันของทั้งสองพระองค์
ถูกต้องครับ เป็นการยืนยันเรื่องตรีเอกานุภาพอย่างชัดเจนมากๆ ในภาพของการนมัสการบนสวรรค์เลยครับ
แล้วภาพการนมัสการอันยิ่งใหญ่สุดอลังการนี้จบลงอย่างไรคะ
ก็ปิดท้ายด้วยการที่สิ่งมีชีวิตทั้งสี่ตนกล่าวรับรองว่าอาเมน ซึ่งแปลว่า ขอให้เป็นไปตามนั้นจึงแท้แน่นอน เป็นการยืนยันทุกคำสรรเสริญนั้น
อาเมน บทที่ 5 นี้เป็นการเปิดเผยถึงกุญแจสำคัญในการไถ่โลกคืนมา นั่นก็คือพระเยซูคริสต์ในภาพลักษณ์ของพระเมสสโปดก ที่แม้จะดูเหมือนถูกปลงพระชน แต่ก็ทรงมีชัยชนะและมีชีวิตอยู่ พระองค์คือผู้เดียวเท่านั้นที่สมควรจะรับสิทธิ์ในการครอบครองโลกคืน หรือก็คือหนังสือม้วนนั้น และเป็นผู้เดียวที่จะเริ่มต้นกระบวนการฟื้นฟูสรรพสิ่งจากการเสื่อมสลายเพราะบาปได้
ใช่ครับ ถ้าบทที่ 4 ยกย่องพระเจ้าพระบิดาในฐานะ พระผู้สร้างผู้ทรงสมควรได้รับเกียรติ บทที่ 5 ก็ยกย่องและเปิดเผยพระเยซูคริสต์ในฐานะพระผู้ไถ่ผู้ทรงสมควรแต่เพียงผู้เดียวที่จะดำเนินการไถ่ถอนสิ่งที่สูญเสียไปให้กลับคืนมาได้
ค่ะ
การนมัสการครั้งยิ่งใหญ่ที่เราเห็นกันในบทนี้ จึงเป็นการตอบสนองต่อการที่พระองค์ทรงรับภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ และมันก็เป็นการปูทางไปสู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับ นั่นคือการที่พระเมสสโปดกจะทรงเริ่มแกะตราทั้ง7ดวงนั้นออกทีละดวง
ซึ่งการแกะตรานี้แหละ ที่จะเป็นการเริ่มต้นช่วงเวลาแห่งการพิพากษา และการชำระโลก หรือช่วงกลียุค
ใช่เลยครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะได้เจาะลึกกันในตอนต่อไป
เป็นภาพที่ทั้งน่าเกรงขาม แล้วก็เต็มไปด้วยความหวังจริง ๆ นะคะสำหรับเนื้อหาในวิวรณ์บทที่ 5 นี้
เป็นบทที่แสดงให้เห็นว่า แม้ต้องผ่านการพิพากษาที่น่ากลัว แต่ก็ยังมีความหวังรออยู่เสมอ เพราะว่ามีพระผู้ไถ่ที่ทรงสมควรและทรงฤทธิ์อำนาจ เป็นผู้ควบคุมกระบวนการทั้งหมดนี้อยู่ครับ
แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรเรื่องพระเมสสโปดกผู้ทรงสมควรแกะตราม้วนหนังสือนี้ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ
และกลับมาติดตามการไขความลับในพระธรรมวิวรณ์กันต่อในตอนหน้านะครับ เมื่อพระเมสสโปดกทรงเริ่มแกะตราดวงแรก อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง การพิพากษาจะเริ่มต้นอย่างไร น่าติดตามมากๆครับ
พบกันในรายการท่องโลกไบเบิลซีรีส์พิเศษพระธรรมวิวรณ์ทาง BibleStep สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว